สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บอสเอาปืนมาทำอะไรเนี่ย วันนี้บอสปืนมาทำอะไร ฮะ
มีซอมบี้
ยิงซอมบี้เหรอใครเห็นซอมบี้เพื่อนบอสเห็นเพื่อนที่โรงเรียนเห็นซอมบี้แล้วมาบอกบอสเหรอ ให้บอสจัดการใช่ไหม ใช่ไหมครับ โอเคเราไปดูกันเราไปหาซอมบี้กันดีฝ่ามันอยู่ตรงไหนโอเคไหมเพื่อนบอสบอกว่าไง มันเดิน
ซอมบี้มาซอมบี้มา
เหรอซอมบี้มาถ่ายรถไฟเหรอ มันเดินข้าม ทางรถไฟ
แล้วหนูก็ยิงหัวรถจากรถไฟเพราะว่ามันอยู่บนหลังคาหัวรถจากรถไฟ
อ๋อเพื่อนเห็นอยู่บนหลังคารถจักรหัวรถไฟเหรอใช่ไหมเดี๋ยวบอสเดินไปลองเดินไปดูตรงโน้นซิว่ามันมาไหม
รถไฟมา
ยังรถไฟยังไม่มาบอสเดินไปดูตรงนี้
เกียร์ทีอ่ะ
ตรงนู้นดิ
อีกเกียร์ทีจะมา
เร็วๆมาทางนี้
อีกเกียร์ที
ไปทางนี้ไปรางนู้นมันเพื่อนบอสบอกว่ามันอยู่ทางรางนู้นนะ
รถไฟมา
ไม่ใช่เขายังไม่ประกาศเลย เพื่อนบอสบอกว่า เห็นซอมบี้อยู่ทางนู้นใช่ไหมบอส ใช่ไหมเพื่อนบอสบอกว่าเห็นซอมบี้อยู่ทางนู้นใช่ไหมมันเดินข้ามทางรถไฟเดินข้ามรถไฟมาใช่ไหม ใช่ไหมครับ เราเดินไปดูกันไหม ไปเราเดินไปดูซิมันจะมายัง
ไปมาอะไรมา
ไป ซอมบี้ไง เดินไปเลย
เฮ้ยซอมบี้มา
บอสมันโผล่มาแล้วทางนู้นนะบอสยิงนู้นทางนู้นบอสทางนู้น
โอ้ ไม่โดนยิงไม่โดน
ทางนู้นทางนู้นยิงเลยยิงยังยิงยัง ยิงไม่โดนถอยมาถอยมาบอสถอยมาถอยหลังยิงถอยหลังยิงเลยยิงยิง
ยิงโดนแล้ว
ยิงโดนเปล่าเฮ้ยมันหายไปแล้วอะบอส มันหายไปแล้วใช่ไหม
มันตายแล้ว
มันยังไม่ตายมันหายไปดูใกล้ๆดิมีอีกไหมมันมาอีกไหมมันจะมาอีกไหมมันจะโผล่มาอีกไหม
มันอยู่หลัง
มันอยู่ตรงนู้นเหรอบอสยิงยิงยิงเลยบอสยิงเลยยิงยิงมันหายตัวได้เหรอ
ปัง
บอสมันหายตัวได้ใช่ไหมพอเบียร์ว่ามันต้องมีจุดอ่อนนะ ใช่ไหมบอส
แต่ว่าอย่างนี้
ยิงยังไงอีกไหมทางนู้นน่ะ ทางนู้นมันมาอีกไหม เร็วๆเดินไปดูกัน
มาอยู่บนหัวรถจักรแต่ยังไม่มา
ยัง เร็วเดินไปดูทางนู้นก่อน
จะไปยิงมุมนู้น
ขึ้นข้างบนเหรอว่าจะไปยิงข้างบนเหรอ อุ้ยเราต้องไปดูข้างบนแล้วเราจะเห็นมันชัดเจนใช่ไหม บอสต้องยิงก่อนหัวรถไฟมาจะมาใช่ไหมเดี๋ยวมันรถไฟจะ ตกรางใช่ไหม โอเคเราลองไปดูซิว่าบอสจะเจอไหม
ซอมบี้มันทำลายรถไฟเก่ง
ใช่ไหมซอมบี้มาทำลายรางรถไฟเก่งใช่ไหม เราต้องเดินดีๆนะบอส เราต้องดูดีๆด้วยนะว่ามันจะมาอีกไหม โอเคไหม
นี่คือปืนของเล่น
โอเคบอสมันมาแล้วยิงเลยข้างบนนู่นยิงเลยบอสยิงเลย ยิงดิยิง ยิงดิยิงเลยตรงนั้นแหละตรงกลางนั่นแหละยิงเลยยิงยิง ยิงยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไป
เรียก
ไล่ใช่อยู่ตรงไฟแดงอะยิงเข้าไปเลยตรงไฟแดงพอดีเลยเห็นไหมบอสเห็นไหม เห็นไหมครับ ยิงยิงยิงมันหายไปแล้วบอสมันหายไปแล้วหยุดก่อนหยุดยิงก่อนมันหายไปแล้ว บนหลังคาเหรอยิง มันยืนอยู่บนหลังคาได้ไงอะบอสมันหายตัวมันแวบตัวได้เหรอ ใช่ไหม
ตายแล้ว
บอสยิงยิงยิงอีกมันยังไม่ตายเอามันหายไปอีกแล้วบอสมันหายไปอีกแล้วอะ มันหายไปทางไหนอะบอส บอสหาที่มันไปอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย มันไปอยู่ไหน
มันอยู่นี่
ไหนตรงไหนบอสยิงอีกดิยิงอีกยิงยิงเร็วยิงยิงมันอยู่ข้างล่างเราใช่ไหม ยิงเลยยิงเลยยิงยิงเลย มันอยู่ข้างล่างเรายิงยิงยิง ยิงเลยยิงเลย
มันไปไหนอีกแล้วอ่ะ
มันหายไปอีกแล้ว โอ้มันหายไปไหนเนี่ยบอส บอสยิงอยู่ตรงนั้นยิงเร็วเร็ว
มันอยู่ล่างนี้
บอสยิงเร็วมันถอยมาอีกแล้วเร็วมันเดินมาแล้วเร็วถอยถอยบอสถอยยิงด้วยยิงด้วยบอสยิงด้วยยิงด้วยยิงด้วยนั่นแหละ โอเค
รถมาแล้ว
โอ้ย
รถมาช่วยเราแล้ว
โอ้ยรถมาช่วยเราเหรอ มันหายไปแล้วใช่ไหมตรงเนี้ย มันหายไปแล้วนะ
ช่วยเรา
โอ้รถมาช่วยเราแล้วเหรอ โอ้
แต่ต้องรีบลงอ่ะ
รีบลงหนีก่อนใช่ไหม เร็วเร็วลงมาลงมา เร็วลงกันไปเร็ว
เร็ว
เดี๋ยวมันจะขึ้นมาอีกไหมเนี่ยบอส บอสมันอยู่ข้างหน้าโน่นโน่นมันอยู่ข้างหน้าเร็วยิง ยิงเลยยิงยิงดิยิงยิงยิงเลยยิงเลย
มันหายไปแล้ว
หายไปอีกแล้วเหรอ มันหายไปไหนเนี่ยบอส มันหายไปแล้วจริงๆด้วยเนี่ยเพื่อนๆอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้
ตรงไหนตรงไหนนู่นอยู่ตรงนู้นนู่นบอสไปขึ้นตรงนู้นแล้วตรงป้ายบางปะอินน่ะ ตรงนู้นน่ะตรงป้ายนู้นน่ะป้ายที่มีเสาธงอ่ะเร็วๆยิงเลย ยิง
นะ
ตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะตรงนู้นยิงเลยยิงเลยเห็นยัง
ตรงเลขสี่อ่ะ
ยิงเลยยิงเลย
ตรงเลขสี่อ่ะ
ยิงเลยยิงเลยบอสยิงเลยปุ้งปุ้งยิงเลยใช่ใช่ยิงเลย
ตรงเลขสี่เหรอ ตายแล้ว
ยังไม่ตายมันหายตัวไปแล้วเหรอ
มันตายแล้ว
มันหายตัวไปอีกแล้วเพื่อนๆ
ตาย
มันหายตัวไปอีกแล้วมันแกล้งตายหรือเปล่าบอส มันหายตัวไปอ่ะ
มันตายจริง
พอเพียว่ามันแกล้งตายนะ
บอสว่ามันตายแล้ว
โอ้ยมันตายยากอะบอส
มันตาย
มันยังไม่ตายนะมันแอบอยู่นะเราก็ต้องมาแอบตรงนี้ก่อนเราต้องมาแอบตรงนี้ก่อนเมื่อกี้มันหายตัวไปเฉยๆรู้หรือเปล่า
ของจริง มันตายของจริงไม่รู้
พ่อเบลว่ามันยังไม่ตายนะ
บอกว่ามันตายแล้ว
ยังพ่อเบลว่ายังไม่ตายเดี๋ยวค่อยดูสิบอสกินขนมพักผ่อนก่อนใช่ไหมเมื่อกี้วิ่งหนีมันเหนื่อยเลยใช่ไหม โอเคทดลองยิงทดลองปืนใส่กระสุนก่อนบอสใส่กระสุนยัง โอเคใส่กระสุนแล้ว
กระสุนอยู่ตรงนี้
โอเคใส่เลยใส่ยัง
ยังไม่ใส่
เอาใส่เลยใส่เลยโอเคใส่เลยโอเค บอสใส่กระสุนแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราไปรอดูยิงกันอีกนะ ไปดูดิตรงทางรถไฟมีมาไหม มีไหม ไม่มีใช่ไหม โอเคมันหนีไปแล้วล่ะบอส บอสยิงโดนต้องรู้โดนบอสยิงโดนต้องมารู้กี่ที บอสขึ้นไปดูข้างบนเหรอ บอสไปดูรถไฟข้างบนเหรอ โอเค พอแล้วไปเร็วเดินขึ้นไปดูเลย
มาแล้ว
อะไรมา
รถไฟอะ CA แน่นอน
อะไรนะ
CA
GA เหรอ มีสัตว์ประหลาดขวางทางรถไฟอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย ใช่ไหม หาน้องบอส
จะเห็นบนหัวรถจักร
ถ้าเห็นมันหัวรถจักรบอสก็ยิงเลยนะ โอเคไหม
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกับขบวนรถเร็วขบวนที่
โอเคไหมครับ
112
112 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางเด่นชัยปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
มีไหมบอสบอสดูซิมัน
ขบวนรถเที่ยวนี้ได้ล่าช้า
กรุงเทพ
มีไหม
กว่ากำหนดเวลาเดิม
อภิวัฒน์
ไม่มีมาใช่ไหมบอส
คาดว่าจะถึงสถานีบางปะอินได้โดยประมาณ 16:50 น.ค่ะ
ฮะ มีมาไหม
เขาบอก 16:50
ขอบคุณค่ะ
ใช่ ไม่มีสัตว์ประหลาดใช่ไหมรถไฟเดินทางสะดวกใช่ไหม
ไอ้มีดิอยู่บนหัว
หัวอะไร
อยู่บนนู้นมาแล้ว
มาแล้วเหรอ รถไฟมาใช่ไหม โอเค
นี่ไงรถเร็ว
GA ใช่ไหมแต่ทาง
เห็นอยู่บนหัวรถจักร
ใช่ไหม
เห็นอยู่บนหลังคา
อะไรอยู่บนหลังคา บอส อะไรซอมบี้อยู่บนหลังคารถไฟเหรอ
ใช่เดี๋ยวรอ
ลอยมาใกล้ๆบอสเขายิงนะยิงให้มันตกลงไปเลยนะ
โอเค
โอเคมันนั่งอยู่บนหลังคาเหรอ
ใช่
โอเค เอาแล้วมันจะมาแล้ว
มัน จะนั่งชักโครกเลย
อะไรนะ
มันนั่งชักโครกเลย
นั่งชักโครกอะไร
มันนั่งชักโครกอยู่บน
อ๋อ
หลังคา
มันนั่งชักโครกอยู่บนหลังคาเหรอ เดี๋ยวบอสมันจะโดนป้ายไหมหัวมันน่ะ นั่นไงมันอยู่บนหัวมันอยู่แล้วยิงได้เลยบอส
เดี๋ยวเราให้มันใกล้ถึงตรงนี้
เอายิงตรงนี้เหรอมันจะยิงตรงนี้เลยเหรอเร็วๆมันมาแล้วบอสยิงเลย ยิงเลยเร็วๆ บอสยิงเลยยิง ยิงเลยเร็วๆยิงเลยเร็ว
มันอยู่หลังสุด
ยิงดิยิง ยิงยิงเลยยิงเลยยิงเลยบอสยิงเลย ยิงเลยยิงยังล่วงยังล่วงยังล่วงไปแล้ว บอสมันล่วงไปแล้วมันล่วงหายไปแล้ว
ยังไม่ร่วง
มันล่วงยัง
อยู่ตรงนี้
เร็วเร็วเร็วยิงเลย
อยู่
เร็วยิงยิงมันล่วงแล้วมันตายไปแล้วบอสมันหายไปแล้ว
ยัง
มันหายไปยัง
ยัง
เร็วยิงเร็วยิงยิง บอสยิงเลยมันหายไปแล้ว
ไปแล้วรถไฟไปแล้ว
ไม่มาแล้วใช่ไหมบอส บอสมันหายไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
รถไฟไปแล้ว
บอสยิงจนมันหายไปเลยใช่ไหม
รถไฟไปแล
ไป้แล้วเหรอเมื่อกี้ที่บอสยิงจนหายไปเลยครับสองข้างไม่มีเลยเนี่ยประหลาดอะบอส
ว
บอสยิงจนหายไปเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่มันอยู่ฝั่งนู้น
ไปอีกแล้วมันแวบอีกแล้วเหรอเอาบอสก็ยิงดิยิงยิงเร็วยิงยิงก่อนรถไฟจะออกนะเร็วยิงยิงยิงเอาหายไปอีกแล้วบอสมันหายไปแล้ว
มันอยู่หน้าสุด
เอามันอยู่หน้าสุดอีกแล้ว
ขบวนรถออกจากสถานีลาดกระบังรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโพ
ยิงยิงยิงเร็วยิงยิงยิง ยิง มันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
สถานีอยุธยาเป็นสถานี
ไม่ไปแล้วบอสเคลียร์หมดแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้วใช่ไหม โอเค รถไฟจะไปแล้วนะ
ไม่เห็นบีบแต่
ไม่เห็นแล้ว
ทำไมไม่บีบ
เอาเดี๋ยวสัตว์ประหลาดได้ยินเสียงไงตอนรถไฟออกอ่ะ ใช่ไหม
มันว่าไปหมด มันว่าไปหัวหมด
ไปแล้วไปแล้วมันไม่เห็นแล้วเร็วๆ รถไฟไปแล้ว207ใช่ไหมบอส หัวรถจักรอะไร
อาสตอม
อะตอมเหรอ
ไม่ใช่ GA
GA ใช่ไหมโอเค ไอ้นี่ใช่ไหม รอเคลียร์ขบวนอะไรอีก
ลาง
ขบวนอะไร ดีเซลรางเหรอ ใช่ไหม บอสรอดีเซลรางมาอีกใช่ไหม ใช่ไหมครับ ไฟดีเซลรางเหรอ ใช่ไหมดูสัตว์ประหลาดว่ามันมาอีกหรือเปล่าใช่ไหม ใช่ไหมครับ
มันอยู่นู่น
ฮะ
อยู่นู่น
อุ้ยไม่ใช่ไม่มีพอเบียวให้ดูแล้วไม่มีเนี่ย
มันมาพร้อมดิ
อุ้ยโกมันจะมาพร้อมดีเซลรางเลยมันจะมากับรถไฟใช่ไหมสัตว์ประหลาดเนี่ย ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเรารอดูดีเซลรางกันว่ามันจะมาไหม ไปดูสิบอสจัดการให้เรียบร้อยนะรู้เปล่า อย่าให้มันมาฝากทางรถไฟได้นะรู้เปล่า
อยู่นี่
โอเคไหม โอเคไหม
ปังปัง
<laughs> บอสยิงมั่วแล้วไปเร็วไปทางนู้นเร็ว มาดูทางนู้นดิ เร็ว
เดี๋ยวซอมบี้มา
ใช่ ไปดูดิซอมบี้อยู่ทางนู้นหรือเปล่า ไปเร็วบอสเดินไปเร็ว มาเดินไปดูดิมีไหม ตรงทางรถไฟอ่ะมีไหม มีเปล่า พอเบียร์ว่ามันตายไปแล้วนะบอส ฮะ ที่บอสยิงตรงนั้นน่ะที่บอสยิงลงมาจากข้างบนลงมาข้างล่างใช่ไหมแล้วมันหายตัวไปมันคงไปตายในรังแล้วใช่ไหมบอส ใช่ไหมบอสว่าไหม
เพราะว่า มันไปตายในห้องนี้
หรอมาตายในห้องนี้เหรอบอสรู้ได้ไงมันหายตัวไปในห้องนี้เหรอ หรอ
เปิดไม่ได้
แต่เปิดไม่ได้เขาล็อกไว้ใช่ไหม แสดงว่ามันตายรังมันนะที่อยู่ในนี้ใช่ไหม
อันนี้มันคือ ศพของบ้านมัน
ศพบ้านซอมบี้เหรออยู่ในนี้เหรออ๋อ
คือศพของตอนบ้านมัน
เหรอ
ที่บ้านมัน
โอเค แล้วบอสจัดการซอมบี้แล้ว
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจ
ได้แล้ว
ให้ ป้าพาสนุก ด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้บอสซ่าพาสนุกก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้บอสซ่าพาสนุกด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป
หลุด